รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอไปไหนทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ ปล่อยให้เก้อชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มา โอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อย รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย รีบหน่อยมาเรียนสังคม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาสังคมหน่วยที่สอง เรื่องรายได้ รายจ่าย และการออมเงินค่ะ รายได้และรายจ่ายของตนเอง รายได้คือผลตอบแทนที่ได้จากการทำงาน รายจ่าย คือเงินหรือค่าใช้จ่ายที่จ่ายเพื่อให้ได้สินค้าหรือบริการที่จำเป็น หรือความต้องการของผู้บริโภค รายได้และรายจ่ายของครอบครัว รายได้ของครอบครัว สมาชิกแต่ละครอบครัวจะประกอบอาชีพที่แตกต่างกันตามความรู้ ความสามารถ และมีรายได้ที่แตกต่างออกกันไป เช่น รายได้จากการทำงานประจำ คือเงินเดือน ซึ่งเป็นรายได้ที่แน่นอน รายได้จากการรับจ้าง คือค่าจ้าง ซึ่งเป็นรายได้ที่ไม่แน่นอน รายได้จากการขายสินค้า คือกำไร ซึ่งได้มากน้อย แตกต่างกัน จะอยู่ตามจำนวนของการขายสินค้าที่เราขายได้ รายจ่ายของครอบครัว ในแต่ละครอบครัวมีความจำเป็นในการใช้จ่ายที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสมาชิกในครอบครัว รวมทั้งลักษณะการใช้จ่ายของคนในครอบครัว รายจ่ายที่สำคัญภายในครอบครัวนั้น เช่น ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่ารักษาพยาบาล ค่าเดินทาง ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำมันรถ ค่ากับข้าวค่ะ รายได้และรายจ่ายของนักเรียน รายได้ของนักเรียน เช่น เงินค่าขนมจากพ่อแม่ เงินทุนการศึกษา เงินที่ได้รับจากผู้ใหญ่ นักเรียนยังอยู่ในวัยเรียน และต้องเรียนหนังสือ รายได้ของนักเรียนนั้นจึงมาจากเงินที่ได้รับมาจากครอบครัวซึ่งเป็นค่าขนม หรือเงินพิเศษต่างๆค่ะ รายจ่ายของนักเรียน เช่น อุปกรณ์การเรียน อาหาร ค่ารถโดยสารประจำทาง หนังสือเรียน การใช้จ่ายของแต่ละคนนั้นขึ้นอยู่กับความจำเป็น รายได้ และความชอบของส่วนบุคคล เช่น ใช้จ่ายเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียน ซึ่งมีความจำเป็นที่เราต้องใช้ในการเรียนค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เฉพาะข้อที่ห้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ